อ่าท่าอะไรครับเนี่ยคุณลูกชายเล่นท่าใหม่ครับ สาธิตท่าใหม่ของลูกชาย อันนี้ใช่ไหมลูกกดแช่อันนี้ใช่ไหมลูก โอ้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  หาพิธีวิพี่เลนเล่นนะคะ อ่ะท่าอะไรลูก <laughs> อ่ะ อ้าวเขย่าตูนใจเลยครับ โอ้ย อันไหนอันนี้ ท่าพิสดาร นั่น คุณลูกนะคะคุณลูกหาท่าเล่นแปลกๆค่ะ
Papa, ok.
<laughs> ท่าพิสดาร
Je vois pas. Ah, qu'est-ce qu'il fait? Ah ouais.
<laughs>
<laughs>
ยังไงอ่ะ เออโอ๊ยโอ๊ย กระดุกกระดุก ลูกชายอยากเล่นท่าพิสดารโอ้โอ้ โอ้ music เหรอลูก ลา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  โอ้ย